สวัสดีครับผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผม วันนี้จะพามาเที่ยวชมสวนทุเรียนวิรดานะครับผม อยู่หมู่ 2ตำบลดอนชะเอมอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้จะพามาดู วิธีการเตรียมดินเบื้องต้นที่จะปลูกทุเรียนในครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้ผมก็จะ มารีวิวให้ดูว่า พื้นที่ประมาณ2ไร่กว่าๆจะปลูกทุเรียน สัก50ต้นก็อันนี้เป็นการเตรียมดินเบื้องต้นนะครับเราก็จะขุดร่อง เป็นร่องแค่ร่องสวนเหมือนสวนผลไม้ทั่วๆไปแหละครับผม เหตุผลที่เราต้องขุดร่องแบบนี้เพราะว่า พื้นที่ราบ เนื้อที่ที่มันใหญ่2ไร่หรือมากกว่านั้นที่แปลงที่เคยปลูกอยู่แล้วกำลังให้น้ำอยู่นะครับผม ถ้าเป็นพื้นที่ราบที่เสมอ ถ้าเราไม่ทำร่องนะครับเวลาถึงฤดูฝนนะ ดินมันจะฉ่ำน้ำ ทุเรียนไม่ชอบน้ำมากเกินน้ำมันไม่ไหล แต่ถ้าเรายกร่องสวนแบบนี้เวลาฝนตกน้ำก็จะลงไปที่ร่อง จะไม่ทำให้ทุเรียนเราแฉะมากเกินไป ก็มันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งสำหรับพื้นที่เสมอและที่สำคัญคือตรงนี้เป็นดินเหนียว ชุ่มน้ำมากดินเหนียวมันข้อเสียคือเขาจะชุ่มน้ำมาก แต่ว่าข้อดีก็คือเราก็จะประหยัดน้ำเวลาหน้าแล้งอย่างเงี้ย ดินก็จะเก็บน้ำไว้ได้มากกว่าดินที่เป็นดินร่วนหรือเป็นดินทราย นะครับนี่ผมก็ทำไว้อยู่7ร่องรอบนี้ ก็ เนี่ยครับผม มันเป็นการเตรียมเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเริ่มปลูกประมาณพฤษภาให้ฝนตกสักครั้งสองครั้ง ให้ดินมีความชุ่มชื้น แล้วเราถึงจะเริ่มปลูกทุเรียน ถ้าเราปลูกช่วงนี้ช่วงเดือนวันนี้วันที่18 มีนาช่วงนี้กำลังร้อนจัด โดยเฉพาะเนี่ยตรงนี้ครับภาคตะวันออกภาคตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ ช่วงมีนาเมษาเนี่ยร้อนมากเพราะฝนยังไม่ตก ก็ เป็นการเตรียมดินนะครับร่องเนี้ยผมใช้ความกว้างอยู่ที่8 เมตร เฉพาะตัวสันร่องนะครับผม ตัวร่องก็อยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆใช้แมคโครตัก เป็นร่องมาประมาณนี้ครับผมก็ วันนี้นะครับผมใครที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับผมถ้าพื้นที่เป็นดินเหนียว ก็มีอะไรสอบถามผมได้นะครับกดไลค์กดแชร์ มาถามผมได้แล้วจะได้รู้ว่า ปลูกทุเรียนจะบอกว่าทุเรียนปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับผม แต่ปลูกให้ถูกวิธีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นดินแบบไหนปลูกได้ครับผมไม่จำเป็นจะต้องเลือกสถานที่ ขอให้น้ำไม่ท่วม หรือถ้าเป็นที่ต่ำก็ทำที่ระบายน้ำให้ดี ก็สามารถปลูกทุเรียนได้เหมือนกันโอเคครับผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ